เจม
ครับผมเจมส์ศักดิ์น้ำกินกับรันสารคามครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
อัน
ซ้อมมาประมาณ
สองสองอาทิตย์แล้วครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดาบรันครับ
ก็อยู่ที่เดิมที่
อยู่ที่เดิมครับสารคามครับ
อ่าสารคามเนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ปกครองสอนเราบ้าง
ก็หลายคนครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละเจมส์
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เออปล่อยหกหกสิบสี่ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยหมัดครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเจ้ายอดธงนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับผม
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็ศึกษาบ้าง
เขามวยสไตล์
อาวุธจุกจิกเป็นมวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์ก่อนครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนมีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขเอาเดี๋ยวเขาบนเวทีเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเลยเจมส์ก็ต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
เราเดินวันนั้นต่อยกับ
แสงเทียนจิ๋วครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยกสามครับ
ชนะน็อก ชนะน็อกไปด้วยแล้ววันนี้ต่อยกับเพื่อนร่วมค่ายเขาอีก
ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาชนะเขากับค่ายได้ไหม
ได้ครับ
วันนั้นต่อยกับแสงเทียนจิ๋วในเวทเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยครับ
อ๋อปล่อยไปต่อยแต่
ครับว่า
แล้ววันนี้
วันนี้มาร้อยสามสิบครับ
ต่อย ร้อยสามสิบเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกิน
จุดสี่ครับ
จุดสี่ก็เดี๋ยวขยับร่างกายตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายหน่อยนึง
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยครับเต็ม
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเพื่อนร่วมค่ายเขาป่ะ
พร้อม ครับพร้อมครับ
อ่าไฟนี้คุมมากี่กิโล
สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็ หกสิบเจ็ดสิบไปครับ
เราคนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้เจมส์ศักดิ์นับดาบรันสารคามด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่
ไฟนี้มาเต็มที่แน่นอน
พอเอาชนะก่อนฝากด้วยนะ
ครับผม
อ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับไปขอบใจมากเจมส์
ครับสวัสดีครับยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้าครับ
วันนี้เจอใครอะ
เจอกับ
เจมส์ศักดิ์
เจมส์ศักดิ์ครับ
เอ้ยเราชนะมวยตัวเดียวกันมานี่หว่าวันนี้เลยได้มาเจอกันวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบเลยเหรอ
ร้อยสามสิบครับ
มันใหญ่ไหม
ก็นิดนึงครับ
สบายสบายนะต้องคุมไหมนะร้อยสามสิบเนี่ย
ครับ ก็คุมอยู่สี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลซ้อมทีเด็ดเลยนะ
ครับ
กี่วันนะซ้อมมา
ก็ เกือบเกือบสองอาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยไงบู๊
ครับบูก็ได้ฝีมือก็ได้ครับ
เดิน กล้าแลกกล้าชนกล้าทุบเขาไม่หล่อนตัวเองหล่นไม่เอานะ
ครับผม ไม่เอา
ไม่เจมส์ศักดิ์เขามีอะไรมันเขาก็มวยหมัดเหมือนกันนี่
ครับ
ล่าสุดเราไปผลงานเราเป็นไงบ้าง
ผลงานผมก็ชนะน็อก
ที่นี่นะ
ไว้ที่นี่ครับผม
และก่อนหน้านี้สองไฟต์เป็นไง
ก็ก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกแล้วก็ชนะคะแนนครับ
อืมเขาชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์หลังนี่เวทนี่โอเคไหม
โอเคครับ
เราที่แล้วชกร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบอ่ะ
ร้อยยี่สิบเก้า
อ๋อก็เราก็ร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบแปดนี่ยังได้อยู่มั้ง
ครับ
เราชกมวยมาในชีวิตเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ก็ประมาณร้อยหน่อยๆครับ
ร้อยหนึ่งนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ได้เจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบห้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดครับ
มั่นใจ
ครับผม
เอาอะไรไปสู้กับเจมส์ศักดิ์วันนี้
อันนี้ก็ ค่อย
ทุกรูปแบบ
ดูกันอีกทีครับ
แล้วแต่จังหวะบนเวทีนะอ่ะฝากไว้ขับเชียร์นะคนจังหวัดไหน
ครับผม ครับชาวโคราชช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้ เอาชัยชนะกับค่ายแน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ